โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT Set สิบสอง นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของ TFT Set สิบสอง เลยนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านๆมาผมยังไม่ค่อยว่างนะครับมา ผมจะมาเริ่มเล่นจริงจังแล้วนะสำหรับ TFT Set สิบสอง นี้นะครับ โอเคทีนี้ comp แรกที่ผมจะมาแนะนำใน Set สิบสอง นั้นก็จะเป็น comp preserver ที่โคตรจะโกงในตอนนี้เลย เพราะว่าผมไปลองเล่นมาอยู่ประมาณเกือบ สิบ เกมได้แล้วครับ ไม่ถึงดิประมาณ หกเจ็ด เกมเออผมเจอ preserver ล็อบบี้หนึ่งอยู่ประมาณ สาม คนนะคือแบบ <laughs> ไอเชี่ยมึงจะเล่นกันเยอะไปไหนวะฮัลโหล preserver แม่งเกรียนจริงแล้วตอนนี้ โอเค ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็จะเป็น preserver Syndra นะครับ เล่น reroll คู่กับไอซีลีนนะ ตัวนี้นะครับพอมดเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาบอร์ดก็จะเป็นยังไงวิธีการเล่นยังไงวะเดี๋ยวเชิญไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กันก่อนนะ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปรับชมกันได้เลย
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน
โอเคมาครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับ comp นี้ก็คือเล่น reroll นั่นเองนะครับ roll หา Syndra ไอซิลีนบาท แล้วก็ Wukong ให้ สาม ดาวให้หมดนะครับ ถ้าเกิด สาม ดาวได้หมดใส่ใส่อ่าสี่ใช่ปะวะเออสี่ตัวนี้ก็คือแบบโอกาสชนะล็อบบี้นั้นคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้ยังมันเก่งมันเก่งจริงนะไอ้ตัวพวกนี้นะครับอ่า Wukong นี่ของที่ผมจะแนะนำให้ออกก็จะเป็นอ่ากากอยนะครับที่สำคัญเลยนะ คือต้องมีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีที่ผมมองว่ามัน โอกาสแบบโอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันจะยืนไม่ไหวนะ กากอยนี่สำคัญมากนะครับสำหรับลิงนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ให้ให้ดีก็จะเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับหมอกแล้วอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นรีเลือดนะครับ ไม่ดีคอก็รีเดมก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบเป็นรีเดมมากกว่า เฮ้ยผมชอบเป็นดีคอมากกว่า เพราะว่ารีเดมมันมีไอ้นี่ครับ มันมีอ่า item ที่ต้องใช้ tear เออ มันเป็น item ที่ต้องใช้ tear เพราะว่า tear เราต้องเอาไปใส่ให้ Syndra กับไอซีรีนอยู่แล้วอะผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ออกเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดมีนะครับ ถ้าเกิดแบบ tear เราไม่เหลือจริงๆกันนะ เออ โอเค ส่วน item ของ Syndra นี่ก็ที่จำเป็นต้องมีก็คือโชจินนะครับ โชจินแล้วก็นาชอก็จำเป็นอยู่นะ เออลองลงมาก็คือนาชอนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึงก็เป็น item damage นะครับ อะไรก็ได้ จี เอส ลาบาดอนคิไอไออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็น damage นะ แต่ผมจะแนะนำว่าเป็นลาบาดอนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะแรงๆไปเลย Syndra มัน scale ไป late game ได้อยู่แล้วนะครับ skill มันนะยิ่ง cast ยิ่งแรงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดได้ลาบาดอนมามันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ คือก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ส่วนไอซีดีนี่ก็ถ้าเกิดอ่าไม่มีของจริงๆก็ใส่ติ๊บโกให้มันก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ เออถ้าเกิดมีของก็ใส่เป็นโชจินของคล้ายๆ Syndra ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็อ่ นั่นแหละครับตีฟกบ <laughs> ส่วนที่ผมจะให้ใส่ item ให้ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Bard นะครับที่แบบสำคัญสำคัญนะแต่ว่าคลิปนี้ที่ผมเล่นให้ดูช่วงหลังๆผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ของให้ Bard นะเพราะว่า Bard ผมมันเหมือนจะสามช้าเว้ยแล้วแต่ซีรีนผมสองผมสามก่อนเออผมก็เลยใส่ของให้ซีรีนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอ่า Bard สามก่อนหรือไม่ก็สามพร้อมกันอะไรเงี้ยก็ใส่ของให้ Bard จะจะเก่งกว่านั่นเองนะครับก็เป็นโชจินนะที่แนะนำนะครับโชจินแล้วก็อีกชิ้นเป็นกุนซูนาชออะไรพวกนี้ครับของคล้ายๆกันเลยของเวทอะนะมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่าแตกต่างกันมากนะครับก็ประมาณนั้นเลย อ่านาชอก็ได้นาชอลาบาดอนนะครับอืมที่ผมจะแนะนำโอเคก็ประมาณนี้ส่วนราคานี้ถ้าเกิดสองดาวมีเทมแท้งให้มันก็จะดีขึ้นนะแผงหน้าเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองส่วนไอ้คาม่านี่ถ้าเกิดมีของแล้วมันสองดาวก็ใส่ให้ก็ได้นะมันเก่งทุกตัวเลยนะใน comp เนี้ยอันนี้ก็เป็น comp ตอนช่วงเวลเวลเอ่อเวลเวลเจ็ดนะครับเฮ้ยเวลหกพูดผิดนะครับเพราะเราจะ roll ช่วงเวลหกก่อนนะให้ไอ้สองตัวนี้มันสามดาวนะครับแต่ถ้าเกิดเรารวยจะจัดแบบ Wukong ออกมาค่อนข้างเยอะและไอ้สองตัวนี้มีอยู่ในบอร์ดใน bench อยู่หก หกตัวห้าตัวอะไรงี้ก็ขึ้นเวลเจ็ดก็ได้นะครับแล้วก็ไป roll เวลเจ็ดก็ได้นะ อืมแต่ถ้าเกิด high roll จะจัดเจอเป็นมอร์กาน่านี่บอกเลยว่าชิลแน่นอน <laughs> ชิลจะจัดเลยนะถ้าเกิดได้มอร์กาน่ามานะครับว่าเราจะเป็น P เอ่อ P สี่ P เซิร์ฟเออผมจะพูดอย่างนี้นะลิ้นพัน <laughs> โอเคก็ได้มอร์กาน่ามาก็คือชิลแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็เวลเก้าครับถ้าเกิดขึ้นเก้าได้แบบเงินเหลือจริงๆก็ใส่เป็นอะไรก็ได้ครับที่ผมแนะนำให้ใส่ก็จะเป็นตัวใน comp ของไอ้วิชคราฟนะครับ ไม่ก็เป็นนีโกะหรือไม่ก็เป็นไอ้ ชื่ออะไรนะไอ้ตัวสี่บาทอะไอ้เนี่ยฟิโอล่าเออตัวนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะ โอเคก็เอาไปยืนหน้าๆให้มันรับ damage ให้นะ ก็หน้าตาบอร์ดจะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับบอร์ดเวลเก้านะครับโอเคเอ้ยอันนี้มันบอร์ดเวลอะไรเวลแปดนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่เออบอร์ดเวลแปดขออภัยนะครับก็ถ้าเกิดเวลเก้าได้ก็ผมแนะนำเป็นตัว fairy ก็ได้นะครับ fairy ที่เก่งๆก็จะเป็นไอเนี่ยไอ อ่าชื่ออะไรนะคาริซ่านะครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันหรือไม่ก็จะไปเติมตัว legend ก็ได้นะครับมันบอร์ดมันจบจริงๆประมาณเวลแปดนะครับเออเพราะว่าเราจะ roll ให้สี่ตัวนี้มันสามดาวอ่ะมันโอกาสขึ้นเก้าได้ค่อนข้างยากนะ เออจริงๆมันจะจบบอร์ดเวลแปดแต่ถ้าเกิดขึ้นเก้าได้ก็น่ารับเติม fairy ก็ได้นะโอเคประมาณนี้สำหรับหน้าตาบอร์ดนะครับ augment ที่ผมแนะนำก็เป็น augment combat เยอะก็จะดีนะหรือไม่ก็ augment ช่วย roll augment econ อะไรก็มันก็ได้หมดเลยนะครับอืมมันได้ทุก augment เลย comp นี้มันไม่ได้มีแบบอะไรตายตัวมากนะก็เก่งนะครับลองเอาไปไต่ rank กันดูโอเคเดี๋ยวหลังจากตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่น highlight gameplay แล้วกันเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ เห็นไหมครับทุกคนตรงนี้ก็น่าจะบ่งบอกความเก่งของมันได้แล้วนะ stage ห้าขีดหนึ่งตัวผมยังไม่สามดาวสักตัวแต่เลือดผมห้าสิบเก้าอ่ะนี่ก็คือคิดดูอ่ะมันเก่งไม่เก่งนะครับอันนี้ผมก็น่าจะ roll เรื่อยๆนะ roll เวลเจ็ดนะครับก็ในที่บอกเลยผมรวยด้วยแหละเกมนี้นะครับผมก็เลยมา roll เวลเจ็ดนะเพราะว่าผมมี augment อย่างไอ้ Spoil of War ซึ่งโคตรจะเก่งในเซตสิบมันได้กลับมาแล้วนะครับก็ทำให้รวยนะอันนี้ก็เลยมา roll เวลเจ็ดนะครับก็ใกล้จะสามดาวหลายตัวอยู่นะตอนนี้เห็นปะซีรีนก็ใกล้แล้วนะครับใกล้สามแล้วลิงก็ขาดอีกสามตัว Syndra อีกสองตัวเท่านั้นนะครับแต่ Syndra นี่มันอาจจะฮิตช้านิดหนึ่งนะเพราะว่ามันเล่นกันหลายคนเหลือเกินนะครับมีทั้ง comp เอลดิท comp อะไรพวกนี้มันเล่นกันนะครับ Syndra นะก็เลยหายากนิดหนึ่งนะแต่ว่าเกมมันปรับ pool มาใหม่นะครับมันตัวสองบาทมียี่สิบตัวมั้งมันก็เลยแบบโอเคฮิตได้อ่าง่ายขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจำนวนตัวมันก็เยอะขึ้นด้วยนะ <laughs> โอเคครับก็ roll เรื่อยๆนะก็เก็บตังค์ห้าสิบแล้วก็เอาดอกเบี้ยมา roll นะครับแต่อันนี้ผมเริ่มจะร้อนแล้วไอ้เหี้ยไม่ฮิตสักทีก็เลยแบบ roll ใส่สุดแม่ง <laughs> อันนี้ผมน่าจะ roll หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยเริ่มร้อนนะครับไม่ฮิตสักทีนะ stage ห้าสองแล้วโอเคฮิตซีรีมาละ เหลืออ่าเหลือลิงกับ Syndra นะครับจะฮิตตอนไหนเนี่ยเจอยังยังไม่เจอนะใจเย็นก่อนนะครับเหลือไว้สักสิบบาทแล้วกันเดี๋ยวหมดตูดไปมันจะ <laughs> มันจะแย่เอาแล้วก็เลยเหลือไว้สักสิบบาทแล้วกันนะโอเคมาดูกันว่าผมจะฮิตตอนไหนนะ รอไปเทมนี้ผมได้มาเป็นกุนซูนะครับเอามาใส่ให้ไอไอเอ่อชื่ออะไรนะซิลีนก็ได้นะครับผมก็จะถอดออกนะถอดไอการเบรกออกนะครับแล้วก็ใส่กุนซูให้มันเพราะมันต้องมีของเล่นแคสสักชิ้นหนึ่งอะนะ โอเคก็ใส่เป็นกุนซูลาบราดอนส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็ให้บาทถือไปแล้วกันลิงผมขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่ายังไม่ออกเลยไม่รู้ทำไมนะจริงๆผมน่าลิงสองดาวใส่ในบอร์ดนะครับแต่ว่าผมลืมโอเคไม่เป็นไรมันสามดาวละ โอเคตอนนี้ว่าเจ็ดลงอีกตัวหนึ่งน่าจะ เป็นตัวอะไรดีถ้าเกิดไฮโลเจอมอร์กาน่านี่ก็จะดีนะแต่ว่าไม่เจอนะครับก็เลยใส่เป็นดูโอ Syndra ไปก่อนแล้วกัน ก็มาดูกันว่าลิงสามดาวมันจะสึกสักแค่ สึกถึกสักแค่ไหนนะครับ สุดจนแล้วจนรอด Syndra ผมก็ยังไม่สามสักทีนะ <laughs> อย่างที่บอกแล้วมัน roll hit ยากนะเพราะว่าคนมันเล่นเยอะนะครับ ก็เลยโอเค ไม่เป็นไร อันนี้ผมน่าจะ tempo ขึ้นแปดไปแล้วกันหาพวกตัว Witchcraft มาลงนะ อันนี้ผมเอาไอ้ชื่ออะไรนะไอ้พี่โรสนะเอามาใส่แทนนะครับ มันได้สกอร่านะก็เลยเอามาใส่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆควรเป็นสล็อตของพวกตัว Witchcraft น่าจะดีกว่านะ อันนี้ผมก็ลองหาดูเผื่อมีตัวอะไร Witchcraft ดีๆบ้างนะครับ อันนี้ผมลืมว่ามีตัวอะไรเป็น Witchcraft บ้างวะเฮีย <laughs> ลืมนะครับ โลไปชื่ออะไรไหมเอ้ยไอใส่เป็นไอคาตาลินไอชื่ออะไรวะไอ ไอตัวซีบาร์อะเออชื่ออะไรวะผมลืม ไอคาริสตาเออใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับไม่แย่เหมือนกันแต่อันนี้ผมใส่เป็นสกอร่าไปแล้วกันแต่ว่ายังไม่เจอพวกตัว preserver เพิ่มเลยอะเออมอร์กาน่าอะไรพวกเนี้ย ในที่สุดนะครับมาสักทีนะ Syndra ล่อฮิตไปหกขีดสองไอ้เชี่ย delay ไปสอง stage <laughs> โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ครับโอเคได้มอร์กาน่ามาแล้ว charm นี้ช่วยเราไว้นะเมื่อกี้นะครับมันจะมีโอกาสออกตัวห้าบาททุกตัวใน shop นะเป็น charm นะผมก็เลยซื้อมาแล้วก็ได้ไฮโลเป็นได้มอร์กาน่ามาด้วยนะก็เป็น พี ซี P สี่ P Server ไอ้ที่มันพูดยากนะเว้ยไอ้คำว่า สี่ P Server เนี่ยมัน <laughs> ไอ้เหี้ยพอมาพูดเร็วๆแล้วลิ้นมันจะพันเอานะครับก็ขออภัยด้วยนะโอเคก็ชิวแล้วนะหลังจากนี้ก็คือเก็บตังค์ขึ้นเก้าแล้วตัวหลักๆเราสามดาวหมดแล้วนะเหลือแค่บาทนะครับบาทผมมันมีคนเล่นไอ้เนี่ยครับวิชคาร์ฟเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะจัวคาร์ฟเออมันมีคนเล่นบาทนะครับผมก็เลยไม่ได้หาบาทสามดาวนะ ไอ้ได้เป็นไอซีลินสามดาวมาแทนโอเคก็เก็บตังค์แล้วครับขึ้นเวลเก้าไปไป roll หามอร์กาน่าสองดาวดีกว่านะหลังจากนี้ก็น่าจะชิวๆแล้วยิ่ง late game Syndra เรายิ่งเก่งด้วยนะครับอย่างที่บอกนะก็คือโอกาสชนะเยอะมากนะครับตอนนี้บอร์ดของเรา ไอเทมรอบนี้ผมหยิบมาเป็นตัดฮิวนะครับ เพราะว่าทีมผมยังไม่มีแบบตัวตัดฮิวเลยนะ ก็เลยโอเค หยิบมาตัดฮิวมาหยิบหยิบตัดฮิวมาแล้วกัน <laughs> แต่ว่าผมยังมีแบบแอบแพ้ไอ้บ้านของคนที่สามอยู่นะ บ้านเขาตึงจัดเลยไอ้ชื่ออะไรนะไอ้ฟิโอล่าเอ้ย เออนั่นแหละมั้งเออชื่อนั่นแหละมันน่าจะมันมันเก่งเกินนะเอ้ยผมมีตัดฮิวแล้วนี่หว่านี่ผมน่าจะหลอนนะครับอันเนี้ยเออผมลืมไปว่าไอ <laughs> ไอเทมไอเทมออนของเรามันเป็นตัดฮิวอยู่นะไอ Eternal Flame ปะใช่ไหมชื่อมันนะครับเฮ้ยลืมนะ เออน่าจะหยิบอันอื่นมานี่ผมหลอนนะครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้ตังค์เพิ่มมาน่าจะ charm แต่ว่าผมตัดสินใจผมไม่ขึ้นกล้าแล้วผมเหลือชีวิตสุดท้ายอะผม roll หา charm combat มาช่วยสู้ดีกว่านะครับแต่อันนี้ผมลืมไปว่าผม roll charm ไปแล้ว <laughs> ผมหยิบ charm ไปแล้วไอ้เหี้ยผมลืมผมไป roll เพิ่มทำไมก็ไม่รู้แอบแบบมึนๆนิดนึงนะยังไม่ค่อยชินกับเซตสิบสองเท่าไหร่นะครับเอออันนี้ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดเล่นแบบเล่นผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไฟนี้ก็มาเจอกับไอ้บ้านของชัวคาร์ที่ผมบอกไอ้บ้าเขาเก็บบาทนะครับแต่ว่าเขาก็ roll บาทไม่ฮิตสามเหมือนกันก็เลยน่าจะแค่สองดาวแหละ แล้วก็เราแย่งบาทกันนะก็เลยไม่มีใครสามทั้งคู่แล้ว <laughs> โอเคมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะสำหรับบอร์ดของ P Server กับ Witchcraft นะครับแต่ว่าบอร์ดผมน่าจะได้เปรียบนะโอเคเพราะว่า Syndra ยิ่ง late มันยิ่งเก่งนะครับยิ่ง cast ยิ่งเก่งอ่ะ Syndra แม่งตัวโคตรเก่งเลยเว้ย แม่งตัวสองบาทที่เวอร์จัดและไอคนที่หนึ่งเขาแพ้ร่างผีแล้วด้วยนะครับนั่นน่ะเออโดนไปแล้วนะเลือดเหลือหกนะครับแล้วก็ fight หน้าก็จะเป็น fight สุดท้ายแล้วมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับระหว่างบอร์ด P Server เหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็น P Server ไฟเป็น P Server Pyro นะครับเจอกับ P Server Syndra ดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะและผมไม่ตัดสินใจขึ้นก้าวนะครับผม roll หา charm ที่คิดว่าผมมีโอกาสที่จะทำให้ชนะได้มากที่สุดผมก็เลยหยิบมาเป็นอันนี้เลยผมจำได้เลยมันคือจะทำให้แผงหลังเราตีเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือ ผมหยิบเลยไม่สนนะครับไม่ขึ้นก้าวด้วยนะ roll หา charm น่าจะ value มากกว่านะอันนี้ผมที่ผม roll นี่ผมจะหาไอ อ่าราคาสองดาวนะครับแต่ว่าไอ้เชี่ยเกมแม่งผมเอาผมสุดจัด <laughs> ราคาดาวเดียวทั้งเกมไอ้เหี้ย <laughs> โอเคมาครับ fight สุดท้ายดูกันใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ stage เจ็ดผมเหลือเลือดสิบแปดยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ โอเค ฝั่งนู้นเขา value board น่าจะเยอะกว่าเราหรือเปล่าไม่สิ value board เราเยอะกว่านะเพราะเราสามดาวเยอะกว่านะ ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นฝ่ายเราแน่นอนนะเพราะว่า Syndra เรายิ่ง late ยิ่งเก่งนะครับอย่างที่บอกเลย cast สองทีตัวแท้งก็ตายไปเลยนะครับก็เรียบร้อยนะเป็นฝ่ายเราที่รับชัยชนะมา Preserver Syndra นะครับโอเคก็เอาไปเล่นกันดูนะครับ comp นี้เก่งนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะ roll หา Syndra ยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเล่นกันเยอะเหลือเกินนี่ <laughs> โอเควันนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ